เคยไปขอสินเชื่อกันแล้วนะ ก็จะมีทั้งฝ่ายผ่านฝ่ายไม่ผ่าน ฝ่ายผ่านก็ว่ากู้ง่าย ฝ่ายไม่ผ่านก็ว่ากู้ยาก เมื่อกู้ผ่านก็ยิ้มไม่ได้มีปัญหาอะไร แล้วคนกู้ไม่ผ่านก็เศร้าหนัก เพราะว่ามีเรื่องต้องใช้เงิน คุณก็คงจะต้องคิดกันแล้วนะ ว่าจะต้องทำยังไงล่ะ ถึงจะผ่านกับเขาบ้าง อยากเป็นฝ่ายผ่านที่กู้ง่ายบ้าง ทำไงดี ขอสินเชื่อไม่ผ่านทำไงดีสำหรับใครที่ไม่ผ่านส่วนใหญ่ก็รู้ปัญหาที่จะต้องแก้ไขเบื้องต้นของตัวเองได้อยู่แล้วนะ เพียงแต่ว่าปัญหาลึกๆที่หลายคนมองข้ามก็ยังมี เนี่ยแหละเป็นจุดเล็กๆที่สร้างปัญหาได้ใหญ่มากๆแม้ว่าสาเหตุของการที่ไม่ผ่านจะมีอยู่หลากหลายข้อก็ตาม แม้ว่าจะเป็นการติดเครดิตบูโร ไม่มีสลิปเงินเดือนไม่มีหลักทรัพย์ รายได้น้อย ภาระเยอะหนี้เยอะค่าใช้จ่ายเยอะ หรือว่าทุกคนมีหมดทุกอย่างที่ว่ามา แต่ก็ยังกู้ไม่ผ่าน อาจเป็นเพราะสิ่งนี้นะที่ทุกคนลืมนึกถึงไป นั่นก็คือระยะเวลาในการขอสินเชื่อ ซึ่งหมายความว่าการขอสินเชื่อถี่ๆเนี่ย เวลาคุณไปขอสินเชื่อตัวนี้ไม่ผ่าน ก็ขอสินเชื่อตัวใหม่ ขอไปขอไปหวังว่าจะมีสักอันหนึ่งที่มันผ่าน แบบนี้คุณเจ็บตัวกันเปล่าๆนะ หรือบางคนเนี่ยต้องการสินเชื่อตัวนี้มาก เล็งกันไว้เนี่ยนานแล้วด้วย พอสมัครไม่ผ่านก็สมัครเข้าไปใหม่ ดื้อสมัครโดยที่คิดว่าสินเชื่อเนี่ยจะเห็นใจ ไม่นะ มันยอดแย่ไปอีก เพราะว่าการที่คุณไม่ผ่านตั้งแต่ครั้งแรกเนี่ย มันหมายถึงว่าคุณไม่มีสิ่งที่เขาต้องการนะ ต่อให้คุณสมัครไปกี่รอบมันก็จบแบบเดิม เพราะยังไงคุณก็คนเดิม ข้อมูลอาชีพรายได้หนี้สิน ภาระประวัติเดิมๆทั้งหมดเลย ฉะนั้นทางแก้ที่ดีที่สุด เว้นระยะการยื่นสมัคร อย่างน้อยเนี่ยสัก3 เดือนนะ พอมีเวลาให้เขาได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของตัวคุณบ้าง ระหว่างที่รอการสมัครใหม่เนี่ยตั้ง3 เดือน คุณก็ตั้งใจทำแบบนี้กันนะ อันดับแรกเคลียร์ยอดค้างชำระหนี้กันก่อนเลย ซึ่งยอดหนี้กับยอดค้างจะไม่เหมือนกันนะ อย่างยอดหนี้เนี่ยก็คือให้คุณส่งไปตามปกติส่งดีสม่ำเสมอนั่นแหละ ส่วนยอดค้างเคลียร์ก่อน คืออาจจะเข้าไปปรับปรุงโครงสร้างหนี้ให้มันกลับมาเป็นปกติก็ได้ ต่อมามาดูยอดหนี้ ใครที่มีหนี้หลายๆตัวรีบจัดการเคลียร์นะ ถ้าปิดจบได้ก็ทำไป อาจจะเริ่มจากสินเชื่อก้อนเล็กๆก่อนก็ได้นะ เอาเท่าที่คุณทำได้ก่อน และสุดท้ายมีรายได้เพิ่มกันสักหน่อยเถอะ อาจจะไปแชร์ลิงก์สินค้านะ แล้วก็รับค่าคอมตามแพลตฟอร์มต่างๆก็ได้ หรือหาอะไรที่ถนัดที่ชอบ ทำเพิ่มจากงานหลักก็ได้ ไม่งั้นแล้วหนี้ท่วมหัวคุณไปจนตายนะ ถามจะไปกู้อะไรเนี่ยก็ไม่ได้แบบเขาเหมือนเคยนั่นแหละ ฉะนั้นงานเพิ่มจะช่วยให้แหล่งเงินเห็นว่าคุณมีรายได้มากกว่าภาระเดิม และสุดท้ายสำคัญไม่น้อยเลยนะ เงินที่คุณได้เพิ่มมาเนี่ยก็เอาเข้าบัญชีธนาคาร อย่างน้อย 1-2 ครั้งต่อสัปดาห์นะ เพื่อให้มันมีความชัดเจนว่าคุณมีรายได้จากสิ่งที่คุณทำเสริมขึ้นมาจริงๆ แล้วก็อย่าลืมเก็บหลักฐานรายได้เพิ่มของคุณนะ ไม่ว่าจะเป็นรูปถ่าย หรือสิ่งอะไรก็ตามที่คุณทำเนี่ย ถ่ายรูปเอาไว้เป็นหลักฐานก็จะดี ให้คุณคิดง่ายๆนะว่าแหล่งเงินโดยทั่วไปเนี่ย มักจะพิจารณาดูตามหลักฐานเอกสารเป็นสำคัญ ฉะนั้นสิ่งแรกที่คุณจะต้องทำก็เน้นพวกนี้เลยนะ เอกสารคุณจะต้องแน่นชัดเจนตรวจสอบได้ ลองไปปรับใช้กับตัวเองดูนะ และโอกาสของฝ่ายผ่านฝ่ายกู้ง่ายฝ่ายยิ้มได้ จะเป็นตัวคุณ